เครือ
หนึ่งเครือ โอ้เพิ่งกับหัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะเนาะ นี่มาแก่เลยละกะแน่เนาะ นี่ใหญ่ขนาดเลยนะอันนี้
ไหน
เนี่ย นี่
ยังยัง เดือนหน้า
โอ้มันใหญ่ขนาดเลยนะนี่นะ
เดือนหน้า
อันนั้นแต่ว่าห้อยนี่อยู่ในเหลืองๆมีสามอันนี่อันนี้อ่างก้ามลังกัน
ใกล้มีละ รัดไปไว้นั่นแล้วสองเฟี้ยวไว้นั่นแล้ว
เออสงสัยนะนี่ก็เหลืองๆมันออกเหลืองๆแดดส่องมันเห็นเหลืองๆเลยนะอันนี้หางอยู่บนนั่นนะปะหาเนี่ย นกกระหนูน่ะ
โอ้โห โอ้
นะ
อันนี้สักอาทิตย์หน้า
หญ้าอย่างไม่ติดนะ
เดือนหน้าหนูแปลงห้างกะ
มันขึ้นมาจะได้บวก
หนูกะ อาทิตย์หน้าลูกสองเครือ
ปีแล้วหลังแล้วปีอันนั้นตัดครึ่งหนึ่ง อันนี้ปีหายไปไหนเหี่ยวซ้ำตัวน้อยๆนี่
น้องออกปัน
เขาบอกให้เหลือ
มีกล้วยหอม
เขาให้เหลือปีไว้กึ่งนึงว่ะ
นี่กล้วย
น้องวันหลังลองตัดปีเหลือไว้สักกึ่ง
บอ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 
เอาว่าแกนมันจะใหญ่นะ
บเกี่ยวกันบเกี่ยวกันมันขยายมาตั้งใหญ่
กล้วยหอมที่เขากล้วยหอมอิสราเอลเนี่ยมันใหญ่อ่ะ ง้อมก๋วยเตี๋ยวนี่สุกไว้ ดีกับมูดีกินกับมูเนี่ย โอ้ตกหยาบปืนนั่นน่ะเหลืองๆเนี่ย
ฮะ
บอกก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวตกสุก
น้องเนี่ยเป็นคนตีนสั่งมาลง
มันดีแหละ
มันบล้ำ
อ๋อ
วันนั้นน้องเก็บเสียงของฮะเหรอ
นี่เหรอเมื่อกี้ลุงซักมากล่องนี่
น้องของให้มา
ไปไหนทั้งหลุมมุนกะ
นะ ปูนเหรอ
ลุงซักมาขวางนี่หน่อย
เออกันกันเนี้ย
อันนี้ไข่มะปูนี่เนาะ
น้องเนี่ยปู
ปูอย่างนะ
จะปูเอาไว้สักษา
อ๋อ
ว่าเอาไว้สักษาทำปุ๋ย
อ๋อ นี่ก็เนื้อหนุ่ง อันนี้มันตากเข้าอยู่ได้มันต้มไปที่เอเนี่ย
มันจะเก็บแล้ว
ลบฝนกะ
ว่า
ฮะ แห้งล่ะ
ได้ จะลบผล
อ๋อก็ฝนตกมันอย่ามาเขียวเขียวไอ้ลุงซัก
เข้าไหม
มันเขียวเปลือกเข้าหรือว่าเขียวหญ้า
โอ้ยากอะ
โอ้หญ้ามันอย่ามานักแต่นักว่า เป็นดอกยางนั่นนี่ว่า
ยกยาง
แสดงมันได้วานในของผมมันจะมีนะว่านั่นน่ะ
ของเขาจะมี
ไอ้นี่ของมันดอกยางนั่นน่ะว่าแต่แม่นแต่เลยฮะ แสดงมันได้ไม่ได้วานหญ้าตัวนี้
ดอกหญ้านั่น
อันปุ๋ยเขาไม่ได้ขายนะเขาว่า
ฮะ
ถ้าเขาเอา กันยาใส่ มีดมัดไว้ปุ๋ยเขายังไม่ได้ขาย ใช่กะ
มันจะไปมีปุ๋ยไม่มีหญ้าอย่างลงซัก หญ้ามันต้องมีแต่ของมันนี่แหละนี่ถ้ามันเอามาขว้างนี่เดี๋ยวก็ติดเชื้อเนี่ยนะ บิวไปหาปุ่นเขาหญ้าปีหน้าก็มีหญ้าแบบนี้แล้วเนี่ย
คุมหญ้าไปขึ้นอย่างของน้อง
มือหูดเอามันดีกว่าแก
โอ้ มือแล้วก็มือ
นะ
แล้วก็
ใช้ถุงมือ แล้วก็ลุงซักเขาก็ใจตีกันเอี้ยดอก ลุงซักขยันแต่ยังมาเนี่ยมาตัดข้างๆต่ำมานี่เหรอ
โอ้คนบนนี้ของเขาบ่ได้เดี๋ยวบ่ได้เขา
ก็ใจไอ้ที่ข้างๆที่เขารถมันไปมันได้น่ะ
เออมูนี่ บางที่บางที่เนี่ย
เอาขว้างใส่เก้าม่วงก็ได้ก้าฮะ ลุงซัก เอาไว้หุ้มต้นม่วงนี่ก็ได้จ้าเนี่ยก็พื้นต้นม่วงนี่ได้ก็ มันเย็น ใส่
ได้ได้ได้เหมือนกันนะ
นะ
ดีนะ
อืมวางไหนเดี๋ยววางนอกข้างในเดี๋ยวอะไรมาไปใส่เออ
เจ้าควางนอกคนมุ่น
นี่เขาหนึ่งเขาเจ้า
เขานึ่งนั่นเขาเจ้า
นี่ผมจะเก็บจะเก็บเฟียงนี่เอามากองกองไว้อย่าแป่งเฮ็ดเฟียง เนี่ยจะเก็บเฟียงตรงนี้มากองเนี่ย
เออแปลงให้เพียง
อืม อ๋อกุญแจเมื่อกี้มันหักแล้วมันกลับมาไว้นั่น เป็นทอเอสรอนก็บ่ไหวเนาะ แล้วไม่มาอย่างกำขึ้นหนึ่งงานไม่มาอย่าง
ไม่มาบุกอะเขาขึ้นมัน
ฮะ
ไม่มาบุกอะ
ได้อย่าง
ไม่หมา
ไล่หมากะ
หมามันยังอยู่นี่เหรอ เอามันเปิดประตูบ้านเข้ามาคนเดียวบอกออกมามันกล้องกุญแจ
ไม่ต้องแจ้งลืมไป
เดี๋ยวก็ออกมาทำกับออกอะ
ตีตายไว้นั่นตัวนั้นมัน วันนั้นแหมตัวมากู้กันได้อย่างเนาะ
เออบ้านบุกบ้าแบกนะบุก
แม่งบุกได้ยังไงล่ะ
มันก็ลูกตัวเข้ามา
อืม
หามจะไปหาตัว แล้วเขาเอาเนี่ยเอาโต้ด้วยโอ้เอาไงมันจะขึ้นตัน
ไปก็
ตัวแป้งตัวอีปู้
ถึงบ่แน่ไปเนี่ยอินดูมันเนาะ
อืมมันเปิดบอล ลูก